เดี๋ยวก็มี
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ลาบปลาตองค่ะเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดปลาตองจะลาบนะคะทำปลาตองจะลาบค่ะ ปลาตองมาใหม่ๆค่ะปลาตอง ปลาตองตามสระบ้านเรานี่แหละค่ะ ปลาตองตัวกำลังสวยงาม นะคะมาทำจะลาบปลาตองค่ะ นี่นะคะ เวลาจะลาบปลาตอง ขูดเนื้อออก ขูดเอาแต่เนื้อนะคะขูดเอาแต่เนื้อ ขูดเอาแต่เนื้อ มาดูขั้นตอนวิธีการทำค่ะ อันนี้คือขั้นตอน จะลาบ ปลาตอง เราเต็ดเนื้อออกมานะคะ สำหรับก้างแล้วก็ ตัวของมันเราก็จะเอาไปต้มเป็นน้ำซุปใส่นะคะ ทำตามแล้วแต่ที่เคยทำ แต่ละที่นะคะอันนี้เตรียมปลาตองจะลาบค่ะ ปลาตองขั้นตอนในการทำ ตัวไม่ใหญ่ค่ะตัวไม่ใหญ่ตัวพอดีเลย เขาบอกว่าถ้าใหญ่ตัวใหญ่มันจะไม่อร่อยเนื้อมันจะไม่หวานนะคะอันนี้ตัวพอดีเลยค่ะ เนื้อก็จะอร่อยแล้วก็เป็นปลาตอง ในสระ บ้านเรานี้นะคะ ยังมีปลาตองอยู่ค่ะ
เราขายโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้เนื้อนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เราจะลาบ จะมีขั้นตอนการทำหลายอย่างอยู่ค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะดูว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
โอ้ตัวนี้
หลังจากที่เราเนื้อมันออกไปนะคะส่วน ตัวมันเราก็จะนำไปต้มนะคะ นำไปต้ม นะคะ ปลาตองปลาตอง ปลาตอง มาชมวิธีการทำนะคะ แต่ละที่เขาทำยังไง กว่าเราจะได้ปลาตองไปลาบ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะเอาไปต้มค่ะ ส่วนตัวที่เราลอกหนังออกแล้วก็จะนำไปต้มนะคะ นำไปต้ม เริ่มได้เนื้อเยอะแล้วนะคะ ได้เนื้อเริ่มเยอะแล้ว สำหรับ ตัวก็จะไปต้ม จะไปต้ม ปลาตอง ขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรค่อยติดตามดูนะคะ สำหรับที่เราลอกหนังออกไปแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็จะเอาไปต้ม ไปต้มไว้ ใส่กับที่เรา เอามาทำ ค่ะ ไปต้มเพื่อจะเอาน้ำมาใส่กับลาบปลาตองนะคะ อันนี้ที่เราลอกเอาเนื้อมาจากหนังนะคะ ออกมาจากหนัง เนื้อเอามาจากหนัง เห็นไหมคะ การทำไม่ได้กินง่ายๆนะคะ ลาบปลาตองนี่ มีหลายขั้นตอนเลย เอาเฉพาะเนื้อเลยค่ะ เอาจากเนื้อ เอาจาก หนังที่เราแกะออกมาขูดอีกทีหนึ่งนะคะ เอาจากหนังที่เราขูดนี้ก็มาขูดอีกทีหนึ่ง มาขูดเอาเฉพาะเนื้อ ในการทำ นี่นะคะ หลังจากที่เรา ขูดเอาเนื้อค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อปลากายที่เราขูดออกมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวมันพร้อมกระดูกพร้อมหัวนะคะ ส่วนที่จะเอาไปต้มนะคะ ส่วนที่จะเอาไปต้ม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อปลากายที่ขูดออกมาค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม เนื้อกับหนัง เอาเนื้อ เอา เอาตัวมาต้มนะคะ เอาตัวมาต้ม อืม หลังจากที่เราขูดเอาเนื้อออกแล้ว เราก็จะเอาตัวมาต้มค่ะ
น้ำมันคือเดียวเนี่ย
อืม น้ำ
น้ำบุกเลย
ต้ม ต้มมะขาม น้ำมะขาม ใส่น้ำมะขาม น้ำน้อย เอาน้ำมาเพิ่มอีกเลยค่ะ เนื้อปลากายที่เราขูดออกมาแล้วนะคะ เนื้อ เอาเฉพาะเนื้อเลยค่ะ เอาเฉพาะเนื้อค่ะ มาชมกันขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปก็ ต่อไปก็นำเนื้อปลากายมาสับให้ละเอียดนะคะ มาสับให้ละเอียดค่ะ มาสับให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อืม เนื้อปลากายที่เราลอกออกมานะคะ ที่เราลอกออกมาจากตัว จากตัวปลา ลอกออกมาเสร็จแล้วเราก็มาสับให้ละเอียดนะคะ สับให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ถ้าไปใส่เครื่องปั่นมันจะไม่อร่อยนะคะ เราต้องสับเอาค่ะ ถ้าไปใส่เครื่องปั่นมันจะละเอียดเกิน เราต้องสับเอาค่ะ เนื้อสวยงามมาก สีชมพูเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะนำเนื้อปลากรายมา มาตำนะคะ มาตำให้มันเข้ากันค่ะ มาตำให้เนื้อเข้ากัน เหนียว ตำให้เหนียว ให้เนื้อเข้ากัน หลังจากที่เราได้เนื้อ อืม ขณะที่ตำเราก็จะใส่ผักไปด้วยนะคะ ใส่ผักไปด้วย เพิ่มน้ำแกงลงไปด้วย มันจะได้เข้าเนื้อเข้า เข้าเนื้อให้อร่อยเลยนะคะ
นี่ มวนมาอยู่จ้ะฟังเสียงอัดรถ
ใส่ข้าวคั่วลงไปตามใจชอบนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ค่ะแล้วก็พริกป่น ตามใจชอบเหมือนกันเลยค่ะ แล้วตำคนเข้าไปให้ละเอียดนี่นะคะวิธีทำลาบปลาตอง ไม่ใช่ว่าจะกินได้ง่ายๆนะคะ หลายขั้นตอน ที่จะอร่อยอร่อย แล้วแต่ ใครทำใครชอบแบบไหนนะคะนี่ลาบปลาตอง เหนียวถ้าเราไม่เติมน้ำมันก็จะเหนียวตำไปก็จะดึงไม่ขึ้นนะคะ ตำไปต้องดึงไม่ขึ้นเลย ผักเราก็จะทยอยใส่เข้าไปด้วยค่ะผักที่เราเตรียมไว้ มีหอมมีผักชีมีสะระแหน่นะคะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ตำเข้าไปด้วยกัน เห็นไหมคะเริ่มจะเหนียวแล้วดึงจะไม่ค่อยขึ้นแล้วค่ะ ตำอยู่ใกล้ๆนี่ก็จะได้กลิ่นหอมของผักชีผักคันเอ ผักชีผักเอ สะระแหน่นะคะหอมหอม อ่า เติมพริกอีกถ้าไม่เผ็ดถ้าไม่พอก็เติมพริกเติม ข้าวคั่วลงไปนะคะแล้วก็น้ำแกงต้องเติมเข้าไปอย่างนี้ถ้าอย่างนั้น ใส่ทีหลังไม่ได้นะคะมันเหนียว คลุกเข้าเข้ากันให้ละเอียดค่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้นะคะนี่ทำหลายขั้นตอนเลยค่ะ มาดูวิธีการทำที่อร่อยอร่อยค่ะ อ่า เติมน้ำเติมข้าวคั่วลงไปอีกแล้วค่ะ เราตามใจชอบเลยค่ะ เราทำบ่อยๆเราก็จะกะประมาณถูกนะคะ เอาแค่ไหนทำแค่ไหน ค่ะ เริ่มเหนียวแล้ว ลาบปลาตองเหนียวที่เขาว่าลาบปลาตองเหนียวนะคะ อ้าวเริ่มชิมแล้วเข้าเนื้อเข้าเกลือแล้ว รสชาติเป็นยังไงเอาตามใจชอบนะคะ หลังจากที่เรา ใส่ลงไปแล้วทั้งข้าวคั่ว พริกป่น หอมผักชี นะคะ สะระแหน่ ยังไม่เผ็ดเท่าไหร่เพิ่มความเผ็ดลงไปอีกค่ะ แล้วค่อยตำต่อไปค่ะ ยัง ยังเหนียวอยู่ก็เลยเพิ่มน้ำ ต้มลงไปอีกค่ะ เริ่มสีสันน่ารับประทานแล้วค่ะ เหนียวเลยค่ะ ยิ่งตำไปยิ่งเหนียว